My heart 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 เฮือ <laughs> โอเคครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธในช่อง earthqake กันอีกเช่นเคย และวันนี้เราก็กลับกันมาเกม Roblox ใน map One Piece Rose กันอีกเช่นเคยนะครับ One Piece Rose ได้อัปเดตนี่เลยผลโอเปโอเปนะครับ อ่าชื่อผลมันชื่ออะไรอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่ทันเลยครับ โอเค ดูหน้าตาผลก็จะเป็นรูปหัวใจประมาณนี้นะครับนี่ดูดู เป็นรูปหัวใจเลยนะ โอเค เก็บมา ชื่อผล Operation นะครับ โอเค Operation โอเค หรือการผ่าตัดนั่นเอง ผลนี้ผู้ใช้ก็คือ ทาฟาก้ารอนะครับ เจ้าเสือของเรา ในวันพีซเรานะครับ โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว ผลกันเลยนะครับ โอเค กินเลย ยำ คือเหมือนเดิมครับ กินแล้วก็ตาย เกิดไหนวะเนี่ย เซตไว้ไหนวะ น่าจะบากี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลย เอ่อ มีอยู่ กี่ skill วะ ห้า skill นะครับ โอเค เริ่มจาก skill Z room นะครับ โอเค room โอ้ นี่ผมกดค้างนะเมื่อกี้ รู้สึก room จะใหญ่ใช้ได้เลยนะ stamina มันลดด้วยนะ ตอนเรากด room ไปแล้ว ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการเก็บป่ะ โอเค เป็นการเก็บ room นะ skill อื่นใช้ได้ไหม มันจะใช้ไม่ได้นะ ต้อง room ก่อนหรือเปล่า น่าจะใช่ น่าจะต้อง room ก่อนละ โอเค ถ้าเรากด room แบบจิ๊ดหนึ่ง อ๋อ ก็จะได้จิ๊ดหนึ่งนะครับ โอเค เฮ้ย เท่นะทุกคน เคาน์เตอร์ช็อค เหมือนเป็นการปล่อยคลื่นสายฟ้าแบบ อะไรสักอย่าง เหมือนกับ เออ ประมาณนี้นะครับ skill X ก็ประมาณนี้ ต้องเปิด room ก่อนนะ เหมือนทุกท่าจะต้องเปิด room ก่อนนั่นแหละ เหมือนเกมอื่น ทุกท่าจะต้องเปิด room ก่อน โอเค เปิด room ใหม่ ของกว้างๆรอบนี้ โอเค เปิด room มา มิส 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 คืออะไรวะ คือการขโมยหัวใจหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใหม่ อ๋อ เป็นการขโมยหัวใจนะทุกคน เราลองลองบีบหัวใจมัน เพื่อ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ไม่ไม่ เฮ้ย กดผิด เนี่ย skill X เนี่ย skill Counter Shock นี่คือ มันแรงมากเลยนะ ปั๊บ ขโมยหัวใจนะคน อ่า ขโมยหัวใจก็จะหน้าตาหัวใจเป็นประมาณนี้นะ กดไป มันจะกดได้ครั้งเดียวหรือเปล่า น่าจะได้ครั้งเดียว บายซะ โอเค ไปดู skill ต่อไปนะคือ skill Q เอ๊ะอ๋อ เป็นการ teleport ใช่ปะ teleport ใน room โอ้ teleport ได้เฉพาะใน room นะทุกคน หรือเปล่า ขอลองดูด้วย เอ้ย ออกนอก room ก็ได้วะ ใช่เหรอ อ๋อ get ละ คือตัวเราต้องอยู่ใน room เว้ย เฮ้ย หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา cooldown แป๊บนึง ไม่ได้นะผมกด teleport ไปที่ภูเขาไกลๆนู้นไม่ได้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ยมัน teleport ออกนอก room ได้นี่ไง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เป็นครั้งแรกที่ ใช้เลย โอเค ดู skill ต่อไป Gamma Knife อะไรคือ Gamma Knife วะ teleport ไป Gamma Knife คืออะไรอ่ะ แล้วมัน knife ยังไงเนี่ย มันคือมีดยังไงวะ ทุบพื้นแล้วบอก Gamma Knife นะ โอเค เป็นการทุบพื้นนะ skill E ก็เป็นการทุบพื้นประมาณนี้ บึ้ม เป็นพลังสีเขียวๆ โอเค รู้สึกว่าการใช้ ทุบพื้นก็จะเอ๊ะ เมื่อกี้มันไม่โดน สำหรับผลโอเปโอเปก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไป ฆ่าคน ด้วยผลโอเปโอเปไปบีบหัวใจคนให้ดูกันดีดีกว่าว่าจะเกรียนขนาดไหน โอเค เจอกัน โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาถึงเชลทาวน์แล้วนะ เมื่อกี้เห็นคนแป๊บๆนี่นี่นี่รับ quest อยู่เลย เดี๋ยวเราจะไปขโมยหัวใจเขามา แล้วเราปั่นปั่นเขาดูนะทุกคน โอเค ขั้นแรกเดินไปก่อน ไม่อยากทำเขาเลยอ่ะ เขาเป็นไรวะเนี่ยดูเช็คเวลก่อนดิ เฮ้ยเขาจะมีเลเวลพอสมควรนะ อ่า โอเค skill เราใช้ room ไปก่อนเลย โอเค ขอใจหน่อยเธอ <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้หัวใจเข้ามาแล้วนะ เอาไม่คน <laughs> เอาหัวใจเขาหายไปไหนอะ เอาใหม่เอาหัวใจใหม่ อ๋อ กดเผลอกดไปอ่ะ โอเค <laughs> My heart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  เฮือ <laughs> No โอเค ก็ปั่นดีนะผลเนี้ย ก็ถือว่าปั่นเลยนะ My heart My heart นี่ยังมีหัวใจเขาเหลืออยู่นะ เอากดได้ครั้งเดียวนะจะกดไปละ เข้ารูมเข้ารูมเร็วเข้ารูมเหรออันน่าอันน่าเล่นลิ้น เก็บรูมแป๊บ โอเคขออีกรอบนะทุกคน เอ่อ เฮ้ย ขอใจหน่อย โอเคโอเค ฮ่าโอเค เอื้อโอ้เอื้อ นี่คือหัวใจทหาร ทหารตัวเมื่อกี้โอเค โอเคนะครับส่วนผลก็ประมาณนี้ ขอขอใจอีกรอบหนึ่ง อ้าวทำไมทหารหลังอะ ขอใจขอใจขอใจ โอเคนะครับส่วนผลก็ โอเปโอเปก็ประมาณนี้ skill room จะเปิด room ให้ดูใหม่ นี่ อ้าวเปิดดิ กูดาวปะเนี่ย นี่ skill room ก็ประมาณนี้นะถือว่ากว้างมากเลยนะทุกคน โคตรกว้างนะ กินพื้นที่ทั้งเกาะเลยอะ เคียวทาวถือว่าเป็นเกาะใหญ่ใช้ได้อยู่นะ กินพื้นที่ไปทั้งเกาะเลยนะทุกคน ส่วนนี้ก็หัวใจเจ้าหมอนั่นเห็นนั้นว่าทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบ ไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับผลโอเปโอเป ในคลิปหน้าผมจะมา บอกเกาะใหม่จุดฟาร์มใหม่นะครับทุกคนติดตามไว้เลยโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายดูตัวนั้นนะทุกคน <laughs> ไม่ตายโอเคเจอกัน